ตำรวจเรียกคุณอี้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวทางพี่มหาหมีก็ต้องไปให้การเพิ่มค่ะ เห็นว่ากองปราบรับเรื่องแล้วนะคะ แต่อ้อยังคาใจกับสำนักพุทธอยู่นะคะที่โอเคแหละคุณออกมาบอกว่าเชื่อมจิตไม่มีในพระไตรปิฎก แต่คุณไม่ออกมาเป็น ผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ กลับบอกว่าไม่มีอำนาจ แต่ให้ข้อมูลได้ให้ประชาชนไปเป็นผู้กล่าวโทษแล้วก็เขาเป็นพยาน นั่งฟังแล้วก็เฮ้อ ฮะ ก็เลยงงว่าอะ งงไหมอ้อไม่ได้ดีใจนะที่สำนักพุทธออกมาแถลงแบบนี้อะค่ะคุณแถลงอย่างเงี้ยโอเคแหละ ว่าจะได้ชี้ชัดว่าไม่มีในพระไตรปิฎกในพระไตรปิฎกแต่คุณก็ไม่ทำอะไรไม่แจ้งความเขาไม่อะไรเลย มันก็ยังเหิมเกิมเหมือนเดิมคุณเห็นไหมล่ะมันสนใจไหมล่ะแต่ถ้าสำนักพุทธ ไปเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษพวกมันนะ มันจะได้สงบลงบ้างอันนี้เห็นปะมันกลัวไหม มันไม่กลัว แต่ตอนนี้มันรู้มันรู้ว่าทนายอนันต์ชัยไปยื่นพม.ไปยื่นกระทรวง มันก็ดิ้น ทำหนังสือถึงท่านรัฐมนตรีกระทรวงพม.เห็นผ่านๆแป๊บหนึ่งนะ ขอเข้าพบด้วยนะ นะ ใครทำหนังสือให้เนาะ เรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ ด้วยกระแสข่าวที่เป็นประเด็นมีความเห็นต่างส่งผลให้เกิดข้อถกเถียง พิพาทกันสืบต่อเนื่องติดต่อ ติดต่อกันมายาวนานหลายเดือนซึ่งปรากฏข้อมูลอื่นอันเป็นเท็จผันว่า ในโลกโซเชียลทั้งสื่อนำเสนอเรื่องราวอันบิดเบือนเป็นเหตุให้ประชาชนเข้าใจผิด นำไปสู่กรณีวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆบิดเบือนข้อมูลสร้างพยานหลักฐานเท็จบนว่า รวมถึงกรณีบุคคลนำบุคคลออกรายการสื่อต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวของอาจารย์น้องจุดๆล้วนแล้วแต่เป็นเท็จนั่นนะ ทั้งยังมีบุคคลที่เกิดประเด็นข้อพิพาทกับเอ่อข้อพิพาทกันอยู่กับทางเราก็ยังนำไปนำเรื่องไปใส่ร้าย ในในการนี้ขอเรียนท่านว่าทางเรามีพยานหลักฐานครบทุกประเด็นทั้งไฟล์ภาพและไฟล์เสียงซึ่งพยานหลักฐานส่วนนี้ไม่ปรากฏในสื่อหลัก และสื่อไม่นำเสนอเป็นเหตุให้สังคมเข้าใจผิด บุคคลที่ออกรายการต่างๆล้วนแต่ล้วนแล้วแต่ล้วนแล้วต่างแต่เป็นคู่กรณีที่มีประเด็นฟ้องร้องกันอยู่นะ รีบฟ้องเชียวนะ ด้วยเหตุและผลดังกล่าวข้างต้นข้าพเจ้านางสาวจุดๆๆซึ่งเป็นมารดาของเด็กชายจุดๆถูกต้องตามกฎหมายและน้องมีความประสงค์ที่จะเข้าพบท่านทั้งสอง เนื่องจากได้เล็งเห็นว่าท่านมีความ ยุติธรรมมีความเป็นกลางและ ก็มีใจเป็นธรรมสามารถรับฟังปัญหาต่างๆและวิเคราะห์นะคะออกมาที่เป็นประจักษ์ได้ว่า เอ่อออกมาให้เป็นประจักษ์เพื่อให้ความเป็นธรรมและให้สังคมได้รับความกระจ่าง ทางทีมงานนิรมิตเทวาจุติพร้อมทั้งอาจารย์น้องและผู้ปกครองพร้อมทั้งญาติธรรมขอโอกาสเข้าพบท่านทั้งสองโดยในเบื้องต้นขอเรียนชี้แจงผ่านสื่อก่อน แล้วหากท่านประสงค์ให้เราชี้แจงเบื้องต้นสามารถติดต่อ ทนายจุดๆสาระจุดๆเบอร์โทรไปดูที่เพจอีซอได้เลยมีเบอร์โทรด้วยนะ ทุกอย่างเลยนะคะ เขาขอเข้าพบ รัฐมนตรีทั้งพม.และสำนักพุทธ หน้าด้านเนาะ ไปเบ็ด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 ใส่ลูกน้องเขานะ ไปเวทเวทเวทใส่พม.นะสุราษฎร์นะ อยากเข้าพบหัวหน้าเขา อืม อยากเข้าพบหัวหน้าเขา เลิศ ข้อมูลทุกอย่างที่สื่อเอาไปออกเป็นความเท็จเขาเอามาจากเพจพวกมึงนั่นแหละ เขาเอามาจากเพจนิรมิตเทวาจุติ เขาไม่ได้เอามาจากไหนเลย ใครจะไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขในเพจคุณได้เขาไม่ใช่แอดมิน นี่เอาทุกทางเลยนะ เอาทุกทางเลย ตายแล้ว คุณบอกว่าสื่อบิดเบือนแต่ข้อมูลที่เป็นความจริงอยู่กับคุณทั้งหมด พันมา เอาแค่เอาแค่วันนี้ เอาแค่วันนี้ที่คุณออกมาโพสต์หลังจากที่สำนักพุทธเขาแถลงอ่ะ กับอีผู้วานที่คุณออกมาแวดแวดแวดอวยลูกคุณว่าลูกคุณพูดกับศาลอย่างนั้นอย่างนี้ แค่นี้มันก็โป๊ะแล้วไหมอ่ะ แน่จริงแม่ก็มายื่นเองสิ อย่าเอาทนาย อย่าเอาญาติธรรมอะไรมาเสนอหน้า